ตรวจพันธุกรรมเพื่อประเมินความเสี่ยงในมะเร็งเต้านมครับ ขอเรียน
ครับก็สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมเสวนา หัวเรื่องถัดไปนะครับก็คือเราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมซึ่งปัจจัยอันนึงที่ อาจจะเกี่ยวกับหัวข้อในวันนี้ที่ที่พูดถึงเรื่องของมะเร็งเต้านมในอายุน้อยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยนอกจากคนที่ เหมาะสมกับการ ตรวจพันธุกรรมอีกบ้างนะครับ ก็อันนี้เป็น disclosure นะครับก็มาพูดในงานนี้ ทีนี้พอดีก่อนจะพูดเรื่องพันธุกรรมเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าฟังดูแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากก็เลย อยากจะปูพื้นนิดหน่อยให้พอเห็นภาพนะครับแต่ว่าไม่ต้องจำไปทั้งหมดให้ได้โล่อะไรเงี้ยนะครับว่า ร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยเซลล์เนาะเซลล์เล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับถ้าเอาจำนวนเนี่ยเราจะบอกว่าเท่ากับดาวฤกษ์ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะแต่ว่าอัดแน่นอยู่ในตัวเราเป็นจำนวนเซลล์เนี่ยและในแต่ละเซลล์ก็จะมีสารที่เรียกว่าสารพันธุกรรมสารพันธุกรรมก็คือจะเป็นสารเคมีที่กำหนดว่าสิ่งมีชีวิตหรือเซลล์นั้นมันมีหน้าตารูปร่างหน้าตายังไง มีคุณสมบัติหรือส่งเกี่ยวกับการทำงานยังไงก็จะอัดแน่นอยู่ในส่วนตรงกลางของเซลล์นะครับสารพันธุกรรมเนี่ยจะเป็นสารเคมีที่บางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจ ดี เอ็น เอ เนาะแต่ว่าเมื่อวานเพิ่งมีคนไข้บอกว่าเถียงว่าจะตรวจทำไมนี่ลูกฉันไม่ใช่ลูกข้างบ้านอันนั้นคนละเรื่องกันนะมันเป็น ดี เอ็น เอ นี่แหละแต่ว่า ดี เอ็น เอ ทั้งหมดของเราเนี่ยนะครับก็คือสารพันธุกรรมนะครับซึ่งมันสามารถจะถ่ายทอดไปในรุ่นต่อๆไปได้ไอสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ในแต่ละเซลล์เนี่ยถ้าเราจับยืดออกมาเนี่ยยาวประมาณสองเมตรนะครับแต่ว่าร่างกายเรามีกลไกพิเศษมหัศจรรย์ให้มันม้วนเกาะเข้าไป มันอยู่ในรูปของไอตัวคล้ายๆปลาท่องโกนะถ้าใครอยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะจะเคยตรวจน้ำคร่ำหรือเคยเห็นหน้าตาของโครโมโซมนะโครโมโซมเนี่ยเรามีโครโมโซมแบบเนี้ยนะครับเป็นแท่งๆเส้นๆอัดอยู่ในตรงกลางตะเกียนะครับซึ่งในโครโมโซมเนี่ยก็จะมีไอ้ ดี เอ็น เอ ที่ว่าเนี่ยนะครับนะเป็นสารเคมี นี่ไอ้ ดี เอ็น เอ หรือสารพันธุกรรมเนี่ยนะครับเอ่อมันเป็นตัวย่อทางเคมีเนาะก็จริงๆง่ายกว่าภาษาอังกฤษนะครับมีแค่สี่ตัวนะครับ A C G T แต่มันเรียงสลับกันไปสลับกันมาแล้วมันมีความหมายมันเป็นรหัสนะครับที่เราเรียกว่ารหัสพันธุกรรมเนี่ยเพราะว่ามันเป็นไอ้ตัวหนังสือเหล่านี้เรียงกันเป็นโค้ดนะครับซึ่งมีการค้นพบเรื่องของรหัสพันธุกรรมเนี่ยมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ทีนี้อ่ะอย่างเงี้ยก็คือข้อมูลแบบเนี้ยคือสิ่งที่หมอพันธุกรรมจะเห็นแล้วก็คนทั่วไปก็จะดูแล้วว่ามันมันคืออะไรก็ไม่รู้ตัวหนังสือ เอ ซี จี ที เต็มไปหมดอันนี้คือสิ่งที่เราได้นะ ทีนี้ไอตัว ดี เอ็น เอ ที่เป็น เอ ซี จี ที เนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะมีอย่างเงี้ยอยู่ หกพัน ล้านตัวนะครับแต่ว่ามีแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับที่เป็นรหัสในการกำหนดการสร้างโปรตีนที่จะเอาไปใช้จริงๆเนาะ ต้องขอบคุณเรื่องของวัคซีนทำให้วันนี้หลายๆคนในที่นี้เคยเคยได้ยินคำว่า อาร์ เอ็น เอ แล้วนะครับทีนี้จาก ดี เอ็น เอ ที่เป็นสารพันธุกรรมเนี่ยมันจะไปกำหนดการสร้าง อาร์ เอ็น เอ แล้ว อาร์ เอ็น เอ จะไปกำหนดการสร้างในส่วนของเป็นโปรตีนอีกทีหนึ่งนะครับโปรตีนเนี่ยจริงๆคือส่วนที่ไปทำงานเป็นหลักแต่ว่าตัว ดี เอ็น เอ หรือสารพันธุกรรมเนี่ยจะเป็นเรื่องของรหัสหรือคำสั่งนะครับซึ่งรหัสหรือคำสั่งเนี่ยเป็นมันจะแยกเป็นชุดๆเป็นกลุ่มๆกันนะครับคล้ายๆกับอาจจะเป็นหนึ่งแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันที่สองซึ่งแต่ละละกลุ่มรหัสตรงนี้นะครับเราก็จะเรียกมันว่ายีนนะครับยีนนะคนเราเนี่ยมียีนอยู่ประมาณ สองหมื่น ยีนนะครับในในในแต่ละเซลล์นะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วใน ดี เอ็น เอ ทั้งหมดเนี่ยนะครับเรามียีนที่ทำหน้าที่สร้างโปรตีนเนี่ยอยู่แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดนะครับ ดี เอ็น เอ ที่เหลือทำอะไรอยากรู้มาเรียนดีกว่านะครับไม่เกี่ยวกับวันนี้นะ อ่าทีนี้เรารู้แล้วว่าคนเรามี ดี เอ็น เอ นะครับแล้วก็ในส่วนของ ดี เอ็น เอ ก็คือมียีนถูกไหมครับทีนี้ไอตัวยีนที่ว่าเป็นรหัสเนี่ยถ้ามันมีความผิดปกติหมายถึงว่ามันมีรหัสที่ผิดไปนะครับซึ่งความผิดปกติของพันธุกรรมเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมาใหม่ก็ได้ในคนคนนั้นหรือว่าได้รับถ่ายทอดมาในครอบครัวเพราะว่าชอบมีคำถามว่าไม่มีใครเลยในบ้านเป็นมะเร็ง จำเป็นต้องตรวจพันธุกรรมไหมนะครับส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยในในในกรณีของมะเร็งเนี่ยพันธุกรรมถ้าจะมีเนี่ยมักจะได้รับถ่ายทอดมาแต่คำตอบก็คือว่าต่อให้ได้รับพันธุกรรมของมะเร็งที่ถ่ายทอดมาก็อาจจะไม่ต้องเป็นมะเร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับอันนั้นคือคำอธิบายอันหนึ่งว่าการไม่มีประวัติครอบครัวไม่ได้บอกว่าจะไม่ได้เป็นพันธุกรรมแต่อีกกรณีหนึ่งก็คือพันธุกรรมการกลายพันธุ์นั้นเกิดขึ้นใหม่กรณีนี้เราก็ไม่มีทางรู้เพราะว่าก็จะไม่มีในประวัติครอบครัวนะครับ ทีนี้ไอ้การกลายพันธุ์หรือความผิดปกติของยีนที่ว่าเนี่ยนะครับก็จะส่งผลอาจจะส่งผลต่อการทำงานของยีนเช่นในกรณีนี้เราสนใจเรื่องยีนที่เกี่ยวกับการเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งนะครับนะครับ แล้วก็การแสดงออกในกรณีแบบนี้ก็คือถ้าเกิดเพิ่มความเสี่ยงแล้วเกิดมะเร็งนะครับก็คือมีอาการของโรคอันนี้ก็คือยีนที่ผิดปกตินำไปสู่ความเสี่ยงแล้วก็นำไปสู่การเกิดอาการของโรคก็คือโรคมะเร็งอีกที ในบางกรณีการกลายพันธุ์หรือความผิดปกติของยีนเนี่ยอาจจะไม่แสดงออกของโรคซึ่งมีโรคบางลักษณะนะครับโรคแบบนั้นเนี่ย คนที่มียีนผิดปกติอาจจะเรียกว่าเป็นพาหะแต่ว่าพาหะเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสถ่ายทอดโรคต่อไปได้ถ้ามีคู่เป็นพาหะแต่กรณีแบบนั้นก็จะพบน้อยในยีนเกี่ยวกับมะเร็งนะครับเราก็ไม่ต้องดูในส่วนตรงนี้สำหรับวันนี้นะครับ ทีเนี้ยตะกี้ผมพูดไว้ว่า ต่อให้เรามียีนผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิดซึ่งเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเนี่ยตะกี้อาจารย์สุกัญญาก็ได้พูดถึงว่าต่อให้คนที่มียีนแบบนั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นมะเร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าโอกาสที่เกิดมะเร็งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากกว่าคนปกติ เหตุผลก็คือว่าปกติเนี่ยเรามีพันธุกรรมครึ่งหนึ่งมาจากพ่อครึ่งหนึ่งมาจากแม่นะครับทีเนี้ยถ้าในกรณีที่ยีนจะผิดปกติเนี่ยมาก่อนนะครับยีนผิดปกติมาก่อนนะครับนี่ยีนผิดปกติมาก่อนหนึ่งตัวนะครับหนึ่ง อ่าหนึ่งตัวตรงนี้นะครับอันนี้ฝั่งนี้ผิดฝั่งนี้ปกติอยู่นะครับคนคนนี้ถ้าเกิดมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นภายหลังที่อีกหนึ่งยีนที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะทำให้ยีนเนี้ยไม่มีชุดก๊อปปี้ที่ปกติเลย อันเนี้ยก็จะทำให้เกิดโรคในขณะที่ถ้าคนทั่วไปที่ไม่ได้มีพันธุกรรมของยีนมะเร็งอยู่นะครับเขาจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหนึ่งครั้ง แล้วก็เกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งคือต้องมีเหตุการณ์แบบนี้ถึงสองครั้งในชีวิตเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะเกิดมะเร็งเนี่ยก็เลยน้อยกว่าคนที่มีพันธุกรรมอยู่แล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่มีพันธุกรรมผิดปกติอยู่หนึ่งอันเนี่ยทำให้เขาเกิดโรคทันที เนาะเพราะว่ามันยังมีอีกหนึ่งก๊อปปี้ที่ปกติอยู่นะครับอันนี้เป็นคำอธิบายที่อาจจะลึกลงไปนิดนึงว่าเกิดมะเร็งได้ยังไงและทำไมบางคนไม่เกิดมะเร็ง นะครับในขณะที่คนที่มีพันธุกรรมมาก่อนอย่างที่บอกก็คือจะเป็นมะเร็งได้ง่ายขึ้นหรือมากขึ้นนะครับ นี้อาจารย์ทิติก็ได้พูดถึงเรื่องของสาเหตุของการเกิดมะเร็งไปแล้วนะครับโดยภาพรวมจริงๆเนี่ยเราจะต้องบอกว่าสาเหตุของการเกิดมะเร็งคือการสั่งสมความผิดปกติของพันธุกรรมในในเซลล์จนเกิดเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีหน้าตาแบ่งตัวไม่จำกัดไม่แก่ไม่ตายไม่พึ่งพาอาหารตามปกตินะครับเดี๋ยวจะมีพูดเรื่องอาหารด้วยนะไม่ต้องกลัวเซลล์มะเร็งมันไม่สนใจอาหารที่เรากินเท่าไหร่หรอกนะมันก็โตของมันเองไปนะครับไม่พึ่งพาฮอร์โมนนะครับแต่ว่าบางทีถ้ามีฮอร์โมนบางอย่างไปกระตุ้นมันก็ชอบนะครับโตเร็วขึ้นอันนั้นแล้วแต่นะครับทีนี้อย่างที่บอกคือคนทั่วๆไปสาเหตุของการเกิดมะเร็งเนี่ยนะครับไม่สามารถจะ pinpoint หรือ ลงไปถึงจุดใดจุดหนึ่งได้นะครับแม้กระทั่งเวลาเราพูดว่ามียีนมะเร็งที่กลายพันธุ์เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ก็ยังไม่ได้เป็นสาเหตุคือไม่ใช่ว่ามียีนปุ๊บก็ต้องเป็นมะเร็งเสมอไปนะครับเพียงแต่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแต่ว่าอื่นๆอย่างเช่นมะเร็งเต้านมเราก็รู้เรื่องฮอร์โมนนะครับมะเร็งอื่นๆบางชนิดมีเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดนะครับปัจจัยทางเคมีสารเคมีอาหารยาแต่ว่าปัจจัยพวกนี้เราเรียกปัจจัยเสี่ยงหมดเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์นริศรคงมาพูดเช่นคนไข้มาจะมีคำถามว่า สมมติผมพูดเรื่องตรวจพันธุกรรมไปแล้วน้องอธิบายไปแล้วความเสี่ยงอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้แนะนำไปหาอาจารย์สุกัญญาเพื่อผ่าตัดและนะครับส่งต่อไปเรียบร้อยคนไข้ถามกลับมาอย่างเดียวกินอะไรดี เนาะนะอันเนี้ยเดี๋ยวเราดูว่ามันมีอะไรที่มันมีหลักฐานหรือมีข้อมูลนะครับอย่างน้อยในการสนับสนุนแต่ว่าปัจจัยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะครับ อ่าทีนี้ ใครล่ะที่ควรจะได้รับคำแนะนำการตรวจพันธุกรรมเพื่อประเมินความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นมะเร็งเต้านมในอายุน้อยนะอย่างหัวข้อในวันนี้บอกว่าน้อยกว่าสี่สิบแต่ว่าอาจารย์อาจารย์สุกัญญาบอกว่าคนที่เจอมะเร็งน้อยกว่าสี่สิบเนี่ยมีมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่จริงๆแนวโน้มที่จัดงานวันนี้เพราะว่ามันรู้สึกเรารู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้น มันไม่รู้ปัจจัยสิ่งแวดล้อมอะไรหรือเปล่ากลายเป็นว่าคนที่มะเร็งอายุน้อยเนี่ย ตรวจไปแล้วอย่างถ้ามีมันอายุน้อยอย่างเดียวนะกับตรวจไม่ค่อยเจอพันธุกรรมมากเท่าที่เราคิด ต้องมีปัจจัยอย่างอื่นด้วยเพราะว่ามันน่าจะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ว่าถ้าเราเจอคนที่เป็นมะเร็งเต้านมอายุน้อยอันนึงที่เราต้องนึกหาคำอธิบายก็คือเรื่องของพันธุกรรมนะครับหรือว่าคนที่เป็นมะเร็งแล้วข้างนึงนะครับกลับมาเป็นซ้ำที่ ข้างเดิมอ่ะอันนี้ก็อาจจะคิดว่าเช่นทำ breast conservative มันกลับมาเป็น สงวนเต้าเนี่ยมันกลับมาบ่อยกว่าอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันเป็นที่อื่นไกลๆออกไปหรือว่าเป็นอีกข้างนึงนะครับอันเนี้ยโอกาสที่จะเจอพันธุกรรมก็จะมากขึ้นนะครับหรือถ้ามีประวัติครอบครัวนะครับมีคนเป็นมะเร็งเต้านมในบ้านนะครับหรือมะเร็งชนิดอื่นๆนะครับในบ้านหรือถ้ากรณีเนี้ยวันนี้ยังไม่มีใครพูดถึงว่าถ้าผู้ชายเป็นมะเร็งเต้านมเนาะแล้วก็ผู้ฟังอาจจะไม่มีไม่ไม่ไม่มีผู้ชายเข้าฟังเลยนะครับผู้ชายก็เป็นมะเร็งเต้านมได้นะครับแต่ว่าโอกาสน้อยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามผู้ชายในบ้านเป็นมะเร็งเต้านมให้สงสัยว่ามันมีพันธุกรรมหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เรายกประโยชน์ให้จำเลยคือบางทีมาเนี่ย บอกมาบอกไม่มีประวัติครอบครัวไม่ตรวจหรอกแต่ปรากฏว่ามีลูกหนึ่งคนเป็นลูกบุญธรรมไม่มีประวัติอะไรเลยอันเนี้ยมันก็มีความเสี่ยงเล็กๆอยู่ในนั้นว่าจริงๆคือเราไม่ได้ประวัติครบถ้วนจริงๆเราอาจจะมีความเสี่ยงแบบนั้นก็ได้กรณีแบบนี้ก็อาจจะพิจารณาว่าการตรวจพันธุกรรมอาจจะช่วยประเมินความเสี่ยงได้ดีขึ้นหรือเปล่าถ้าพบว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ นอกเหนือไปจากนั้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับการรักษานะครับปัจจุบันเนี่ยบางคนบอกว่าก็เป็นมะเร็งและไม่ต้องตรวจก็ได้นี่ใครจะตรวจก็ตรวจไปเพราะว่าส่วนหนึ่งที่คนคิดว่าการตรวจพันธุกรรมไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะว่าดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกับการรักษาสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีเช่นศัลยแพทย์บางคนเนี่ยส่งมาเร็วมากเลยตรวจยังทีบางทียังไม่ได้ไปตรวจชิ้นเนื้อเลยแค่อ่านเอ็กซเรย์สงสัยส่งมาก่อนแล้วเพราะมาคุยเตรียมไว้เพราะว่าการตรวจพันธุกรรมมันใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับอาทิตย์สองอาทิตย์พอได้ผลออกมาเป็นมะเร็งเต้านมถ้าเกิดรู้ว่าเป็นจากพันธุกรรมเราอาจจะเลือกหรือวางแผนในเรื่องของการผ่าตัดหรือว่าการจะให้ยาหรือทำอะไรก่อนหลังเนี่ยได้เหมาะสมมากขึ้นรวมทั้งเรื่องของยาพุ่งเป้าที่อาจจะมีประโยชน์ในกลุ่มของมะเร็งที่เกิดจากพันธุกรรมด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างประวัติครอบครัวนะครับ ออของคนที่สงสัยว่าเป็นมะเร็งจากพันธุกรรมนะครับอันนี้สีดำเนี่ยไอ้วงกลมเนี่ยคือผู้หญิงนะครับสี่เหลี่ยมนี่หมายถึงผู้ชายขีดฆ่านี่หมายถึงเสียชีวิตไปแล้วเราจะเห็นว่ามีมะเร็งหลาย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 อย่างนะครับมะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่แล้วก็มีประวัติในทุกรุ่นเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะสงสัยได้มากขึ้นว่าน่าจะเป็นพันธุกรรมแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่มีแต่ครอบครัวแบบนี้ที่เราแนะนำการตรวจพันธุกรรมนะ โอเค อันนี้เราข้ามไปก่อนนะ ทีนี้ถ้าสมมุติตรวจพันธุกรรมมาแล้วนะครับเ, เจอว่าเป็นเรื่องของ มีปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรมอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเนี่ยจะเป็นยังไงนะ อันนี้อันนี้พูดถึงประวัติครอบครัวเฉยๆยังไม่ได้พูดถึงการตรวจตรวจพันธุกรรมบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราประเมินเนี่ยจริงๆเราถามประวัติครอบครัวก่อนนะครับความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเนี่ยนะครับอาจจะสูงมากขึ้นถ้ามีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมอยู่นะครับหลายคนก็จะยิ่งเสี่ยงมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของพันธุกรรมเนาะเมื่อกี้อาจารย์สุกัญญาหรือหลายคนพูดถึงชื่อยีนไปแล้วนะครับชื่อยีนเนี่ยนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นตัวย่อนะครับเราบอกว่าเป็น บี อาร์ ซี เอ เนาะ บี อาร์ ก็มาจากย่อภาษาอังกฤษเนี่ย breast บี อาร์ สองตัวแรกก็แปลว่าเต้านม C มาจาก cancer A เนี่ยมาจาก association หรือมีความสัมพันธ์เหมือนชื่อยีนเนี่ยบอกแค่ว่ายีนเนี่ยมีความสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งเต้านมนะครับซึ่งในปัจจุบันยีนที่มีชื่อขึ้นต้นด้วย บี อาร์ ซี เอ ก็จะมีสองตัวคือ บี อาร์ ซี เอ ชนิดที่หนึ่งกับ บี อาร์ ซี เอ ชนิดที่สองนะครับ แต่ว่ายังมียีนอื่นๆอย่างตะกี้ที่อาจารย์สุกัญญาบอกว่ายีนหลักที่เราพบว่าการกลายพันธุ์แล้วเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมีสองตัวคือ บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง บี อาร์ ซี เอ สอง แต่จริงๆมันมียีนมากกว่านั้นนะครับนะ โอเค ทีนี้ยีนเนี่ยจริงๆเราค้นพบมาเกินยี่สิบปีแล้วนะครับนักวิทยาศาสตร์คนแรกเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงนะครับถ้าเป็นเดือนที่รณรงค์เรื่อง Feminist Women Empower เนี่ยเราก็จะพูดถึงคุณแมรี่แคร์คิงนะครับซึ่งได้รับ ได้รับรางวัล Prince Mahidol Mahidol Award จากการค้นหาตำแหน่งของยีน บี อาร์ ซี เอ วัน ซึ่งทำให้ช่วย save life หรือช่วยเหลือชีวิตของคนที่มีความเสี่ยงจากกรรมพันธุ์เนี่ยได้ทั่วโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ตะกี้เราพูดแล้วยีน บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง นะครับคนที่เจอยีน บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง กลายพันธุ์จะมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าคนทั่วไปนะครับหลายเท่าโดยทั่วไปก็บอกว่าเกินสี่เท่าเนาะก็เกินสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสเป็นมะเร็งรังไข่หรือท่อนำไข่หรือเยื่อบุช่องท้องนะครับอันนี้หมายถึงเป็นที่ตัวรังไข่เองเนาะไม่ใช่ลุกลามมาจากเต้านมอันนี้อาจจะพบได้ถึงหนึ่งในสามซึ่งซึ่งคนทั่วไปเจอมะเร็งรังไข่สักประมาณ สอง เปอร์เซ็นต์ แต่มะเร็งอื่นๆนี่อาจจะไม่ชัด แต่ บี อาร์ ซี เอ สอง เนี่ยนะครับเรื่องเต้านมกับรังไข่คล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าเกิดผู้ชายเจอ บี อาร์ ซี เอ สอง กลายพันธุ์เนี่ยก็จะพบความเสี่ยงมะเร็งเต้านมได้มากขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างไอ้สีม่วงๆก็คือโอกาสการเกิดมะเร็งของคนที่เจอยีน บี อาร์ ซี เอ นะครับก็จะค่อนข้างสูงเลย ทีนี้เราจะเห็นว่าอย่างตัวเลขที่ใช้เนี่ยนะครับบอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมภายในอายุ เจ็ดสิบ ปีนะครับเกือบอันนี้อันนี้อาจจะดูเวอร์ไปนิดนึงอาจจะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหมายถึงว่าเวลาเราบอกว่าเจอยีนมะเร็งเนี่ยมักจะมีโอกาสเป็นมะเร็งในอายุน้อยกว่าคนทั่วไป แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นมะเร็งเต้านมตอนอายุ หกสิบ ปีหรือ เจ็ดสิบ ปีเนี่ยจะไม่ได้เกิดจากพันธุกรรมนะครับเรามีบางบ้านเนี่ยก็เจออายุเยอะๆแล้วก็แต่ในที่สุดเขาตัดสินใจตรวจอย่างเงี้ยแล้วเจอเป็นพันธุกรรมก็ยังมีผลต่อการป้องกันเรื่องของมะเร็งชนิดอื่นๆต่อไปในครอบครัวนะครับ อย่างที่บอกไว้แล้วนะไม่ไม่ได้มีแค่ยีน บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง บี อาร์ ซี เอ สอง นะครับเพราะฉะนั้นตรวจมะเร็งแต่ละที่จะมาเหมือนกันไม่ได้นะครับเนาะตรวจมะเร็งบางที่อาจจะตรวจมากกว่าสองยีนบางที่อาจจะตรวจแค่สองยีนนะครับต้องดูว่าตรวจอะไรไปแล้วนะครับ นะ ทีนี้เวลาจะมาประเมินเนี่ยเราก็ผมก็ คนไข้ที่เข้ามาก็จะได้รับคำแนะนำก่อนเล่าอย่างที่เราว่าเนี่ยแหละนะครับแล้วก็การตรวจเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากหลายคนตกใจนึกว่าต้องมาตัดหรือมาทำอะไรอีกส่วนใหญ่จะใช้เป็นจากเลือดนะครับแล้วก็รอผลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเร็วอาจจะตรวจได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จนกระทั่งถึงหนึ่งเดือนถ้าถ้าเจ้าไหนบอกตรวจพันธุกรรมแล้วรอไปครึ่งปีก็ย้ายโรงพยาบาลย้ายคลินิกนะครับอันนั้นไม่น่าจะจริงแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มาเข้าฟังรับฟังเรื่องของคำแนะนำหลังจากการตรวจนะครับโรงพยาบาลรัฐในปัจจุบันที่มี แพทย์ทางพันธุศาสตร์เนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่ที่นะครับแต่ว่าก็จะมีกลุ่มแพทย์เช่นกลุ่มแพทย์ทางมะเร็งหรือกลุ่มแพทย์ที่เกี่ยวข้องที่อาจจะได้ผ่านการอบรมเรื่องของเวชศาสตร์จีโนมเกี่ยวกับมะเร็งแล้วก็ รัฐบาลเขาให้โปรโมทก็บอกลงทะเบียนเป็นสถานให้บริการเนี่ยร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศจริงๆก็คือถามแพทย์ที่ดูแลนะครับแล้วก็ให้ให้เขาส่งต่อไปในที่ที่สามารถจะให้คำแนะนำหรือว่าให้การตรวจได้อย่างเหมาะสมนะครับซึ่งการตรวจพันธุกรรมอย่างที่บอกนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายหรืออาจจะครอบคลุมตามสิทธิ์อันนี้เดี๋ยวก็ต้องพิจารณากันเป็นกรณีกรณีไปนะครับ แล้วก็หลายคนบอกว่าตรวจแล้วยังไงเป็นแล้วเนี่ยตรวจเสร็จแล้วก็เฝ้าระวังเฝ้าระวังถ้าเหมือนเดิมเราก็ไม่ได้แนะนำนะครับเหตุผลในการตรวจก็คือถ้าพบผลบวกหรือผลของการกลายพันธุ์อย่างเงี้ยนะครับเราก็ จะแนะนำต่อว่าจะทำอะไรต่อไป เช่นเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็ง ซึ่งอาจจะต้องทำอะไรมากกว่าคนที่ไม่ได้มียีนพันธุกรรม เช่นอาจจะต้องมีการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ หรือคลื่นแม่เหล็กนะครับที่อาจารย์ทางรังสีได้อธิบายไปแล้ว หรือบางคนอาจจะมาหาอาจารย์สุกัญญาอย่างที่บอกเพื่อผ่าตัดเพื่อลดโอกาสการเกิดมะเร็งในอนาคตนะครับ แต่ถ้ากำลังเป็นหรือได้รับการวินิจฉัยก็ให้การรักษาตามระยะของโรคนะครับแต่ตะกี้เนี่ยตะกี้อาจารย์บอกว่าอาจจะสงวนเต้าก็ได้หรือหรือจะตัดทั้งเต้าอันนี้ก็คือคงแล้วแต่เรื่องของระยะของโรคนะครับแล้วก็ความเป็นไปได้ในในเรื่องของการผ่าตัด แต่ถ้าโดยทั่วไป เอ่อเราก็อาจจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมในประโยชน์ของการผ่าตัดทั้งเต้าในกรณีนี้ว่าถ้าคนไข้อายุยังน้อยมีโอกาสกลับเป็นซ้ำอีก การรักษาการมะเร็งกลับเป็นซ้ำในข้างเดิมหลังจากคนที่ผ่าตัดแบบสงวนเต้าอาจจะมีความยุ่งยากนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ให้เป็นทางเลือกนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือปัจจุบันอาจจะมีการพูดถึงการให้ยาพุ่งเป้าในกลุ่มที่เกิดจากมะเร็งที่เป็นพันธุกรรมนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีการตรวจคัดกรองมะเร็งนะครับในในลักษณะของคนที่มีความเสี่ยงสูงต่อไป แล้วก็จะมีการให้คำแนะนำสมาชิกในครอบครัวเพื่อเข้าประเมินความเสี่ยงนะครับ ก็คิดว่าเป็นเอ่อ เรื่องของพันธุกรรมในภาพกว้างๆแล้วพยายามทำให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ ก็ขอบคุณครับ